คุณลุงหายไปแล้ว
หายไป
เดินต้องเดินไปป่ะครับ
อันนี้นะคะเป็นโหลเสี่ยงโชค ถ้าคุณลุงจับได้รูปดาว หนูจะเหมาแผงคุณลุงหมดเลย
สวยอุ้ยได้แล้ว ดีใจ
LittleBeam Channel.
วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาแจกของนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยบีมต้องขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ที่แบบสนับสนุนเป็นสิ่งของต่างๆ ให้เราในวันนี้นะคะทุกคน นี
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
่ มีเลมอนโซดานะคะจำนวน 2 แพ็คนะคะ แล้วก็น้ำสิงห์อีก
น้ำสิง
10 แพ็คเลยทีเดียว
เออนี่ลังอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นลังแมสแล้วก็เป็นเจลแอลกอฮอล์อีกเยอะแยะมากมายเลย
ว้าว
คือเราอ่ะจะเดินทางไปให้คนที่แบบที่เขามีความจำเป็นจริง ๆ หรือว่าเขาต้องการจริง ๆ อะไรอย่างนี้ นี่ในกล่องสุ่มดวงของบีมนะคะ คือในเนี้ยเราจะทำเป็น pattern เดิมเลยทุกคน แล้วข้างในอ่ะมันจะเป็นแบบฉลากอย่างเงี้ย จริง ๆ ฉลากอันเนี้ยมันมีรูปดาวทุกอันเลยนะ แต่บีมอ่ะจะเล่นเป็นกิจกรรมให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาโชคดีจังเลยที่ได้ดาวอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกว่าป้าคะถ้าคุณป้าจับได้รูปดาวเนี่ย หนูจะเหมาร้านคุณป้าหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยค่ะ
คุณลุงหายไปแล้ว
หายไป
เดินต้องเดินไปป่ะครับ
เดี๋ยวเรียกคุณลุงมา คุณลุง อันนี้อันละเท่าไหร่คะ
อันไหนครับ
อันนี้อันละเท่าไหร่
อันนี้70 บาททั้งหมด
70 บาทเหรอ แล้วอันเนี้ย
อันนี้90 บาทครับ
โอ้90 บาทหนูมีเกมมาให้คุณลุงเล่น
อันนี้
ในกล่องเนี้ยค่ะ จะมีรูปดาวอ่ะ แค่ไม่กี่อันเท่านั้น ถ้าคุณลุงจับได้หนูจะเหมาทั้งหมดเลย
เสียงโชว์
เสี่ยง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 ลองเสี่ยงดูค่ะ
ก็ได้
โอเค ว้า
ว้าวตื่นเต้นอ่ะ
ว
คุณลุงเปิดได้เลยค่ะ ได้ไหมคะ ได้ไหม
ดาวครับ
เย้
ไหน
โอเค งั้นอันเนี้ยหนูเหมาทั้งหมดเลยค่ะคุณลุง
ครับครับ ที่ขายวันนี้ให้คนแก่เขา
อ๋อจริงเหรอคะ
ก็เนี่ยที่เลี้ยงคนแก่ที่ออกโทรทัศน์เนี่ย
อ้าวเหรอ
นี่เนี่ยที่ออกโทรทัศน์ช่องเจ็ดสี แล้วก็
คุณลุงเคยออกโทรทัศน์
ข่าวช่องวัน
จริงเหรอคะ
แล้วก็ไม้หมดนี่แล้วก็ปัญญาปันสุข
โอ้ อ๋อเหรอแล้ว
เนี่ย
คุณลุงเอาเงินไปทำอะไรนะคะ
อันนี้จะไปเลี้ยงผู้สูงอายุครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ว่าผมนะผมเลี้ยงผู้สูงอายุอยู่ในบ้านสวนเราเนี่ย
เอาเหรอคะโอเคงั้นหนูขอฝากไป1,000เลยแล้วกัน
ครับ ครับจะไปซื้อเพื่อนคนแก่ด้วยวันนี้
7 8 9 10โอเคค่ะหนูฝากคุณลุงด้วยละกันขอบคุณมากนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับครับ
ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้
ครับ
เป็นแมสของสิงห์สร้างสุขนะคะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ขอมอบให้คุณลุงนะ
ครับครับ
ลุงจะได้แบบมีเจลไว้ใช้ด้วยแล้วก็แมสค่ะขอบคุณคุณลุงนะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับขอให้โชคดีมีชัยนะครับทำอะไรสมความปรารถนาครับ
ค่ะ โอ้ยเราจะบอกว่าคุณลุงสุดยอดเลยอ่ะคุณลุงจะเอาเงินไปเหมือนช่วย ผู้ชราด้วยนะเฮ้ยเราเลือกคนได้ถูกมากเลยเนาะ ต่อไปก็เดี๋ยวไปหาลายต่อไปนะคะ เดี๋ยวดู เอาไปทำอะไรดีอะไปละเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนค่ะทุกคน
น้ำเปล่ามันก็อะไร
อันนี้อันละเท่าไหร่คะคุณลุง
ถุงละ20 บาทจ้า
อันนี้นะคะเป็นโหลเสี่ยงโชคถ้าคุณลุงจับได้รูปดาวหนูจะเหมาแผงคุณลุงหมดเลย
อ๋อ
740 บาท เสี่ยงโชคกันลุ้นกันหน่อย
เดี๋ยวเจ้าเอา เฮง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 
เฮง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 
อ้าว
เปิดดูเลยค่ะ
ติงติงดาว
โอเคเหมาขึ้นรถเลย
ดาวดาวดาว
พวกหนูขออนุญาตเหมาขึ้นรถเลยนะคะ
เหมาขึ้นรถเลยค่ะ
โอเคไหมคะ
อะไรเหมาอะไรขึ้นรถ
เหมานี่ขึ้นรถโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ให้แมสคุณลุงแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
จ้า จ้า แอลกอฮอล์จ้า
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะ
จ้า
เผื่อแบบคุณลุงเหนื่อยๆก็กินน้ำนะคะ
จ้า
อันนี้ลุงเดินมาจากไหนอะครับเนี่ยไกลไหมครับ
ไปออกจากโน่นจากขนส่งใหม่
อืม
แล้วก็ไป
อ๋ออันไหน
บ้านใหม่ออกจากบ้านใหม่ก็ย้อนมานี่
อ๋อ
แล้วปกติคุณลุงขายอยู่แถวไหนคะ
ย้อนมา ก็ขายอยู่แถวนี้แหละก็ไปหน้าวัดหลวงพ่อ
อ๋อ800 บาทคุณลุงลองนับดู โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาพวกข้าวเกรียบอะไรอย่างนี้นะคะไปแจกอีกทีนึงแล้วกันเนาะโอ้ถือว่าคุณลุงโชคดีมากๆเลยนะคือเรากำลังหาแบบว่าคนที่แบบหาบเร่อยู่พอดีเลยอะแล้วคุณลุงก็แบบเดินผ่านมาพอดีเลยค่ะถือว่าวันนี้เป็นวันที่แบบโชคดีมากๆของคุณลุงนะคะก็อยากให้คุณลุงกลับไปพักผ่อนเนาะเพราะว่าวันนี้แดดร้อนมากขนาดเราเองอะอยู่ในรถยังแบบสัมผัสได้ถึงแบบไอร้อนเลยทุกคนดูหน้าแบบนี้เหงื่อแตกพลั่กเลยอะคือตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปแจกน้ำแจกแมสแล้วก็
ใช่ อืม
ข้าวเกรียบยังมีอีกอย่างหนึ่งนอกจากข้าวเกรียบมีอีกอะไร
ปลา
ปลาสาด <laughs> ลืมเอาไปให้คุณลุงไม่น่าทันแล้ว
ไม่น่าทานละ
ไม่น่าทันแล้วโอเคงั้นก็ลุยค่ะไปต่อค่ะ ขายดีไหมคะ ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆถ้าสมมติว่าคุณป้าจับได้รูปดาวมันจะมีแค่ไม่กี่อันในนี้ค่ะหนูจะเหมาหมดเลย คุณป้าลองเปิดเลยค่ะ เฮ้ยคุณป้าได้ดาวค่ะทุกคนโอเคงั้นหนูเหมาหมดเลยค่ะ
อันนี้อร่อยนะ
โอ้ยเอาเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวให้คุณป้าค่ะเป็นแมสแล้วก็เจลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะเพื่อความสบายใจ ได้เป็นกล้วยทอดกล้วยทอดค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตามที่ชุมชนนะคะแล้วก็ลุยแจกกันเลยค่ะ ไป ร้อนมากทุกคนคือตอนนี้แบบแดดแรงมากประมาณบ่ายโมงนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะพวกเราเติมพลังและความสดชื่นด้วยสิงห์เลมอนโซดานะคะ แล้วต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะออกรถแล้วก็ไปมอบความสดชื่นให้กับทุกๆคนด้วยกันนะคะร้อนๆแบบนี้ต้องนี่เลยค่ะเลมอนโซดา ขอบคุณมากค่ะลูก ขอบคุณมากค่ะนี่ก็เป็นสิงห์เลมอนโซดาค่ะ จะได้สดชื่นสดชื่น
โอ้ยขอบคุณค่ะขอให้เจริญนะคะลูก
อันนี้เอา
ให้ลูกเจริญเจริญนะลูกก็เรียนหนังสือขอให้
ที่เรียนที่ไหนกันเนี่ยเรียนจบแล้วค่ะ
จบแล้วใช่ไหมโอ้ค่ะขอบคุณมากนะคะ โอ้คุณพ่อคุณแม่นี่ปลื้มใจน่าดูเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอให้ เป็นสิงห์เลมอนโซดานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นแมสแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ค่ะ เดี๋ยวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปตรงที่ชุมชนอีกที่หนึ่งตอนแรกอ่ะคุณป้ามีเพื่อนตรงนี้เต็มเลยพอเราให้คุณป้าเสร็จปุ๊บเพื่อนคุณป้าหายไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราแบบตะเวนแถวๆนี้ดูก่อนอื่นเลยนะคะบีต้องขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นอีกรอบหนึ่งนะคะที่ตระหนักถึงปัญหาแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพของประชาชนทุกคนนะคะ และทุกคนก็อย่าลืมใส่แมสนะคะแล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันโควิดด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะตอนนี้เดินทางกันต่อจ้า นะคะเอามาแจกค่ะ พิมได้ มะม่วง
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เออพี่เขาให้มา ให้แมสในร้านขายแมส
โอ้ขอบคุณจ้ามาจากไหนคะเนี่ย
ใกล้ๆเนี่ยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ สวยอุ้ยได้แล้ว ดีใจ
น้ำเปล่า
ดีใจป้าก็น้อยใจโอ้ขอบคุณครับ
น้ำเปล่าด้วยค่ะ วันนี้ร้อนไหมคะ
ร้อนมากเลยลูก
นี่
ขอบคุณมากนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอให้รวยมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน
สุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนบีมก็ต้องขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ที่ให้การสนับสนุนเป็นแบบสิ่งของต่างๆ มากมายเลยนะคะ ที่ให้บีมอ่ะได้ไปแจกแบบแม่ค้าแล้วก็คนที่เขาต้องการจริง ๆนะคะบีมแบบรู้สึกตื้นตันมากทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง LittleBeam Channel นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะคะ ไปละบ๊ายบาย